ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะมาติดตามกันต่อนะคะ เกี่ยวกับการสนทนาที่น่าสนใจในแวดวงธุรกิจสปาที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับเนื้อหาในช่วงที่ สอง นี้ไม่ควรพลาดนะคะ กับหัวข้อ Myths and Madness Fact and Fiction Women in Wellness จะน่าสนใจอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามกันดูค่ะ
นะครับถ้าใครมีโอกาสไปญี่ปุ่นก็ลองไปใช้บริการดูนะครับ มีคำถามไหมครับสำหรับตัวนี้เรามีผู้สัมผัสทรีทเมนต์จริงๆมาแล้ว ถ้าไม่มีก็ไปทรีทเมนต์ถัดไปนะครับโมจิโตะ Body Scrub เรารู้จักโมจิโตะกันแน่นอนครับหลายๆท่านอาจจะเคยดื่มและอาจจะเป็นเครื่องดื่มที่ค่อนข้างจะโปรดปรานด้วยนะครับ โมจิโตะ Body Scrub หลักถ้าเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีหลายสูตรมากนะครับว่าคุณจะใช้ ตัวเกลือหรือว่าจะใช้ ผงน้ำตาลนะครับเป็นตัว scrub base oil หรือน้ำมันพานะครับก็เลือกใช้ว่าจะใช้น้ำมันมะพร้าวซึ่งก็มีสรรพคุณมากมายนะครับหรือจะใช้ almond seed ก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเติมกลิ่นที่เป็น essential oil ของกลิ่นมิ้นท์หรือกลิ่น lime หรือกลิ่นมะนาวพวกนี้นะครับเพื่อให้มันดูเป็นครบองค์ประกอบเหมือนส่วนประกอบของโมจิโตะที่เราดื่มกันนะครับแต่แน่นอนเขาไม่เติมแอลกอฮอล์ไปนะครับ สรรพคุณของมันก็คือ อย่างที่เราทราบ ขัดเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะครับแล้วก็สรรพคุณของ essential oil ที่มีอยู่ในแต่น้ำมันแต่ละชนิดตามนั้นนะครับอย่างอื่นช่วยให้เมาไหมไม่มีเพราะไม่มีแอลกอฮอล์นะครับอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นพวก alcoholism นะครับชอบดื่มและอาจจะ attract คนกลุ่มนี้ได้ดีนะครับก็เรามาดูดีกว่านะครับว่าทั้งสามท่านมีมุมมองเกี่ยวกับ Marketing Tool แบบนี้แบบยังไงกันบ้างนะครับ อาจจะเริ่มจากคุณอภิดีก่อนกันนะครับว่า ในตัวการตลาดแบบนี้มันน่าสนใจขนาดไหนครับ
ต้องขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้านะคะ
อืม
ว่าจะวางตัวทรีทเมนต์ตัวนี้ไว้ที่ไหนนะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวทรีทเมนต์ที่อยู่ในกลุ่มสถานที่เอาง่ายๆเออ อันเนี้ยรถนึกถึงกลุ่มลูกค้าที่ชอบ drink นะคะ อาจจะต้องเป็น โน้ตนึกถึงเวกัสเราก็ไม่แน่ใจนะคะ
อ๋อ
อาจจะสามารถทำอะไรได้หลากหลาย เพราะว่ากลุ่มคนกลุ่มที่อยู่ที่นั่นเขามีความชอบเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่แปลกใหม่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ culture อะไรที่สามารถเติมแต่งทำให้ทรีทเมนต์ตัวนี้มีเสน่ห์ได้มากขึ้น ตรงตามกลุ่มลูกค้ามากขึ้น นะคะ
อืมครับ อาจารย์ครับถ้าเกิดเราใส่แอลกอฮอล์เข้าไปในนี้มันจะช่วยมีสรรพคุณอะไรกับผิวพรรณเราบ้างไหมครับ
นะคะถ้าใส่จริงๆก็ถ้าใส่น่าจะน่าจะนะคะช่วยในเรื่องของมันจะเพิ่มแร่ธาตุอย่างพวกซีลีเนียมขึ้นไปหรือว่าแอลกอฮอล์บางตัวอย่างพวกไวน์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมี resveratrol ซึ่งจริงเป็น antioxidant ที่ดีมากๆต่อร่างกายแต่จริงๆชอบไอเดียนี้มากเลยนะคะกำลังคิดถึงว่าคนโดยเฉพาะคนที่ต้องการลดน้ำหนักพอเรามาสครับร่างกายด้วยกลิ่นอะไรบางอย่างที่เป็นกลิ่นออกเหมือนแอลกอฮอล์กลิ่นเหมือนเครื่องดื่มที่มีรสชาติเหมือนกลิ่นหอมหวานเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกอันนึงคือเหมือนเต็มอิ่มเข้าไปแล้วพอเต็มอิ่มปุ๊บหลังจากที่นวดเสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่อยากกินอาหารมื้อใหญ่ๆจะจริงๆช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักในคนที่อ้วนมากๆหรือคนที่แบบมีปัญหาในเรื่องเบาหวานไขมันสูงเนี่ยค่ะได้กลิ่นของพวกเนี้ยเลยของพวก
อืม
ผลไม้ผสมกับกลิ่นหอมหวานหรือว่ากลิ่นแอลกอฮอล์นิดๆอะค่ะเหมือนมันจะได้กลิ่นไปแล้วเพราะฉะนั้นเสร็จสมองจะรู้สึกว่าไม่เอาละไม่อยากกินของหวานไม่อยากกินแอลกอฮอล์แล้วตรงเนี้ยค่ะน่าจะช่วยได้
ดีจังครับผมว่าเจาะกลุ่มตลาดผู้หญิงได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เนาะอาจจะมีหลายๆสปานะครับเอาหยิบยกไปใช้นะครับจริงๆแล้วเรามีอาหารมีเครื่องดื่มในประเทศไทยค่อนข้างเยอะผมเห็นหลายๆที่ใช้สครับข้าวเหนียวมะม่วง
ค่ะ
เก๋ดีนะครับ
ค่ะ
ก็เอาหยิบภูมิปัญญาไทยมาใช้เราก็อาจจะปรับให้เหมาะสมนะครับต่อไปเราอาจจะเห็นนวดเหล้าขาว สี่สิบสอง ดีกรีออกมาบ้างก็ได้นะครับเพื่อสนับสนุนเกี่ยวกับ
หรือแบบพอกหน้าขนมเปียกปูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อะไรอย่างนี้นะครับผม คุณนาตาลีส
Well, I think with the Valentine's Day approaching, we must always have um, some new treatments to entice the, the guests. And um, otherwise they get bored. So I think mojito, for people that are familiar with the, the alcoholic drink, it's uh, good to, to promote it in, in a spa. And then afterwards serve a little mojito as in, instead of the herbal tea that you usually get at the end of the treatment.
อืม It can be a mocktail mojito.
Yes, a mocktail mojito. But I think it's good. It sounds uh, very sellable, I think. It has attractive ingredients, and I think we, it's good to always come out, come up, be innovative and come up with new treatments that especially repeat guests, they don't get bored.
อืมก็อย่างที่คุณนันตลีแจ้งนะครับว่าเราควรมีการปรับปรุงเมนูมีนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อจูงใจให้ลูกค้าเรามาใช้บริการมากขึ้นบางคนที่เขาไม่เคยมาสปาเขาอาจจะมาสปาก็ได้เพราะเขาเห็นว่ามีโมจิโตะนะครับเขาอาจจะชอบดื่มโมจิโตะก็เลยอยากจะลองทำหรือบางคนที่เป็นลูกค้าประจำเป็นสมาชิกมา repeat มาหลายรอบแล้วก็เริ่มเบื่อกับเมนูเก่าๆตัวนี้ก็อาจจะสร้าง loyalty ให้กับเขาได้เขากลับมาใหม่แล้วก็แนะนำลูกค้าใหม่ให้กับเราได้นะครับถ้าใครจะนำไปใช้ผมแนะนำว่าให้ดูฐานลูกค้าของแต่ละกลุ่มของท่านก่อนนะครับว่าฐานลูกค้าของท่านเป็น กลุ่มคนแบบไหน มีไลฟ์สไตล์แบบไหน ชอบอะไรยังไงบ้าง ก่อนที่เราจะนำเสนอออกไป เพราะบางทีเรา launch ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกไปเนี่ย เราไม่ได้ทำ market research launch ออกไปแล้วมันไม่ success เราก็จะเสียเงินในเรื่องของการ train คน เรื่องของการซื้อของก่อนนะครับ ก็ศึกษาก่อน คุณอาจจะทำ survey ก่อนว่า ถ้าเรามีทรีทเมนต์ตัวนี้ออกไป คุณจะสนใจจะใช้บริการไหมนะครับ มันทำให้สปาเรามี movement และน่าสนใจมากขึ้นนะครับ มีใครเคยลองทำเองที่บ้านบ้างหรือยังไหมครับ ผมคนหนึ่งละ ผมจะกลับไปลองทำ เอ้า มันน่าสนใจจริงๆนะนะครับ ไม่แน่อาจจะเห็นบางสปามีแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป Scrub yourself at home with Mojito Scrub นะครับ อาจจะมีออกมาขายก็ได้ ถ้าไป search ในเน็ตเนี่ย โอ้โห มีมากกว่าร้อย formula เลยนะครับ ที่คุณสามารถผลิต Mojito Scrub ได้ อันต่อไปนะครับ Crude Oil Bath มันคือน้ำมันดิบนะครับ ที่เราขุดได้จากดินนะครับ ที่ประเทศทางแถวรัสเซียนะครับเขาขุดน้ำมันดิบได้ ซึ่งน้ำมันดิบตัวนี้เนี่ยมันไม่มีคุณภาพที่ดีพอที่เขาจะไปผลิตเป็นน้ำมัน หรือเป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมที่เราใช้กัน เขาเลยเอาคุณสมบัติอย่างหนึ่งของตัวปิโตรเลียมตัวนี้นะครับ มาใช้ในการอาบแช่ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพราะเขา ทำการวิจัยและพบว่านะครับน้ำมันดิบช่วยฆ่าเชื้อโรคพวก skin disease ได้ แต่ก็ต้อง คำนึงถึงว่ามันน่าจะมีอันตรายอะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจว่าในน้ำมันดิบนี้มีสารประกอบอะไรที่เราต้อง ระมัดระวังไหมครับคุณอาจารย์
น่าจะต้องระวังเลยอะค่ะ เพราะว่าอันนี้เองเนี่ยเออพอดีว่าคุณพ่อทำงานอยู่ในธุรกิจของน้ำมันด้วยนะคะ เป็นอันนึงที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กว่า ไม่ควรที่จะสูดลมหายใจเข้าไป มีทั้งกำมะถันที่บอกซัลเฟอร์ แมงกานีส และยังมีพวกสารโลหะหนักหลายๆตัวที่อยู่ในน้ำมันดิบ ซึ่งแต่ถ้าอย่างในอันนี้คิดว่าอาจจะเป็นในตะวันออกกลาง เขาอาจจะมีวิธีการป้องกัน อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าไม่ได้แนะนำสำหรับประเทศไทยเราอะไรอย่างนี้ เพราะว่าการลงไปแช่แล้วได้รับกลิ่นอันนี้เข้าไป ซึ่งคิดว่ามีอันตรายต่อระบบประสาทและสมองเลยด้วยซ้ำอะค่ะ แต่มองถึงในถ้าเขามีการสกัดอันอันนั้นออกแล้วนะคะ ข้อดีของการใช้น้ำมันดิบเนี่ยเข้าใจได้ว่าเลย เพราะว่าเขาจะมีไขมันอิ่มตัวคือ sat fat ค่อนข้างสูง sat fat ก็เหมือนกับพอเคลือบตัวเลยไงคะ พอเคลือบเสร็จแล้วก็เหมือนแบบผิวก็จะสดชื่นขึ้น แล้วก็ยังมีในส่วนของแร่ธาตุบางตัวอีกเช่นกันที่คิดว่าจะสามารถฆ่าเชื้อได้พวกกลุ่มของโพลีฟีนอลที่ฆ่าเชื้อได้ แต่ถ้ามองในแง่ pro and con นะคะ ในในมุมมองของตัวเองเอง ยังไม่อยากแนะนำให้มาทำอันนี้อะค่ะ เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของการสูดกลิ่นการอะไรอย่างนี้มากกว่าด้วยค่ะ
ทีนี้อย่างที่เราเห็นนะครับว่ามันมีทั้งแง่ดีและไม่ดี เราควรจะมีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ช่วยรองรับในส่วนนี้ไหม ปกติเนี่ยหลาย ๆ สปา create treatment มาเพราะว่าอยากจะโปรโมทคิดว่ามันดีนะครับ ถ้าอย่างตัวคุณพิดีเองก็เห็นว่ามันมีประโยชน์เนี่ย คุณพิดีจะเตรียมหลักฐานทางการแพทย์ support ไหมครับ เพื่อลูกค้าจะได้ศึกษาก่อนทำทรีทเมนต์
จริงๆ ก่อนที่เราจะ launch treatment ตัวไหนเราต้องทำการ research วิจัยมาก่อนแล้วค่ะ ว่าตัว treatment ตัวนี้เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพได้ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกอะไรที่เป็น side effect ที่เราจะต้องระวังให้กับแขกเราที่จะมาใช้บริการด้วยนะคะก่อนที่จะ launch ออกไป ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาอาจจะทำมาแล้วก็ได้ เพียงแต่ว่าในส่วนของ information ของเราเราอาจจะยังไม่ได้รู้จักเราเพียงทาง treatment ตัวนี้เพียงพอนะคะเพราะเขาอาจจะมีการสกัดในการแยกในส่วนของสารบางตัวออกหรืออะไรอันนี้เราก็เนาะเพราะว่าเราคิดว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นในส่วนของตะวันออกกลางเหมือนที่อาจารย์บอกอะค่ะแล้วก็เขามีความคุ้นเคยโดยสภาพพื้นที่เขาอยู่แล้วนะคะแล้วก็คนในพื้นที่เขาน่าจะคุ้นเคยกับตัวทรีทเมนต์ตัวนี้อยู่นะคะ
ครับผม คุณนาตาลีส what is your opinion for this treatment?
Well, I lived in Saudi Arabia and I lived in Qatar, as you know,
Uh,
and crude oil really stinks. So I wanted, I wanted to know if this is supported by any medical study. And <clears throat> I think that if a spa likes to do this, they would have, they would need a very big tank to store the crude oil. Uh, secondly, the safety for the staff, because it can burn.
mm.
So what is the treatment price that you're going to make, and what are the, all the other expenses that you have to do to make? And most of all, what are the health benefits? Because I can't imagine that crude oil bath, it might be detoxifying, it might give you soft skin, transparent, I wouldn't know. So, the, and all the, the cost to, to store, safety, would it justify a soak for a person?
Yes, yes. Even the smell is not nice, as Kun Natalie says, it's stink. So um, this kind of treatment, they uh, claim is help to um, cure the skin disease. Maybe true or not true, we don't know. And secondly, it's quite take a long time to remove the oil after you soaking. And it might uh, require a special soap, special cleanser to remove everything. It take time. You soak only fifteen minutes, you might take two hours to clean up your body. Okay.
ก็สำหรับทรีทเมนต์แปลกๆนะครับที่เราจัดเตรียมมาก็จะมีทั้งหมดอย่างที่เห็นนะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเราก่อนเราจะนำเสนออะไรเราก็ต้องศึกษาให้แน่ชัดนะครับว่าทรีทเมนต์นั้นเนี่ยมี benefit จริงๆแล้วก็สร้างนะครับทั้งในแง่ของรายได้แล้วก็ชื่อเสียงให้กับสปาไม่เช่นนั้นเนี่ยแทนที่มันจะสร้างอย่างที่สิ่งที่เราคาดหวังนะครับมันอาจจะกลับมาทำร้ายตัวธุรกิจของเราก็ได้นะครับ ลองคิดถึงวัฒนธรรมเราดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่มันดีแล้วเราอยากจะโปรโมทและหยิบตรงนั้นมาชูแล้วก็โปรโมทให้กับคนทั่วไปนะครับใน part ของทรีทเมนต์แปลกๆเนี่ยจบลงแล้วนะครับผมมีอีก section หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ Women in Wellness อันนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองเลย เมื่อก่อนเนี่ยผมมีความสนใจในทางด้านธุรกิจสปานะครับค่อนข้างเยอะผมไปสมัครงานไม่มีใครรับ เขาบอกว่าเขารับแต่ผู้หญิงแล้วเขาไม่บอกเหตุผลว่าเพราะอะไร นะครับ ผมไปฝึกงานบางที่หรือเข้าไปทำงานบางที่ขอเรียนรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับสปา ตอนเมื่อเขารับสมัครผมไปเขาบอกว่าได้เดี๋ยวเราจะจะสอนให้คุณพอผ่านไปสามเดือนเขาบอกเขาไม่สอนเพราะคุณไม่ใช่ผู้หญิง นะครับ ผมถามหลายๆคนว่า perception ของสปาในมุมมองคุณเนี่ยคืออะไรเขาบอกว่าสปาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ beauty เป็น beauty concern นะครับเหมาะกับผู้หญิงนะครับมันทำทำให้เอ๊ะเขาปิดกั้นโอกาสกับเพศชายหรือเปล่านะครับมันเป็นคำถามที่ค้างคาใจผมมาค่อนข้างนานและหลายๆท่านอาจจะเห็นนะครับว่า spa manager หลายๆคนในเมืองไทยเนี่ยเป็นผู้หญิงซะเยอะเลยนะครับแล้วทำไมมันถึงมีช่องว่างบางที่ให้ผมหรือว่า ผู้จัดการคนอื่นที่เป็นผู้ชายเข้ามาเติมตรงตรงนี้เรามามองในทางด้านผู้ดูแลธุรกิจส่วนนี้โดยตรงดีกว่าคุณอภิดีครับเวลาคุณอภิดีคัดเลือกผู้หญิงเข้ามาหรือว่าพนักงานเข้ามาเนี่ยมองจากเรื่องเพศหรือคุณสมบัติก่อนครับ
อันนี้เดี๋ยวขอแชร์ประสบการณ์เพราะตัวโรสเองก็ทำเป็น Human Resource ด้วยนะคะในเบื้องต้นตอนที่เริ่มต้นมาทำธุรกิจนี้ นะคะเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยเวลาเลือกพนักงานเข้ามาเนี่ยเราก็จะมองก่อนพูดคุยก่อนนะคะจริงๆตอนแรกเนี่ยมักจะเลือกผู้หญิงก่อนจริงค่ะเมื่อสมัยก่อนเมื่อประมาณน่าจะประมาณสิบปีที่แล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอได้เริ่มพูดคุยกับน้องๆผู้ชายหลายๆคนที่เข้ามาสมัครงานนะคะจะถามว่าคุณสมบัติที่รถมองมองอะไรรถมองในเรื่องของ อาความละเอียดอ่อนนะคะคนที่มีใจที่รักในงานบริการเพราะงานสปาเนี่ยเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างสูงนะคะไม่ใช่แค่เพียงการนวดแต่คุณต้องสามารถที่จะเดาใจแขกที่มาใช้บริการได้ด้วยนะคะว่าแขกมีความต้องการแบบไหนจะ offer treatment ตัวไหนนะคะแล้วจะเลือกพนักงานที่เหมาะกับแขกยังไงนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โรสคิดว่า ผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เข้าถึงได้ดีแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยโรสได้เริ่มเจอน้องผู้ชายมากขึ้นนะคะถามว่าถ้าเกิดเราจะต้องแนะนำทรีทเมนท์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยเขินไหม ต้องขอมือแขกมาเพื่อที่จะให้เขาทดลองกลิ่นน้ำมันเนี่ยเขินหรือเปล่านะคะ จริงๆน้องรุ่นหลังเนี่ยแต่ละคนมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นเยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายเนี่ยจะไม่มีความละเอียดอ่อนเลย ผู้ชายมีความละเอียดอ่อน บางครั้งเนี่ยสามารถดูแลแขกได้ดีเทียบเท่ากับผู้หญิงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงหลังใน generation หลังจะเริ่มสังเกต เริ่มต้นเรามี spa manager เริ่มเป็นผู้ชายนะคะ เริ่มต้นมีน้องที่เป็น senior เป็นผู้ชายขึ้นมา และเขาค่อนข้างเปิดกว้างในเรื่องของความคิดมากขึ้นด้วยนะคะ ผู้ชายเราคิดว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ผู้ชายผู้หญิงในค่อนข้างมีโอกาสได้เทียบเท่ากันเลย ในปัจจุบัน
อืม ครับผมก็มันก็โชว์ให้เห็นนะครับว่าด้วยเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับตลาดที่เปลี่ยนไปลูกค้าที่เปลี่ยนไปแล้วก็ตัวของบุคลากรในในท้องตลาดที่มีการพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นมันก็เลยเปิดโอกาสให้เพศอื่นๆเนี่ยมีโอกาสเข้ามาใช้บริการได้มากขึ้นนะครับทางในส่วนตัวผมเองเนี่ยเวลาผมมองเวลาผมรับพนักงานเหมือนกันผมก็จะไม่ได้มองจากเรื่องเพศเป็นหลักนะครับผมก็จะมองจากว่า qualification เนี่ยที่ผมมองหาเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยผมต้องการคนแบบไหนและผมถึงจะคัดเลือกจาก choice ที่เข้ามานั่นเองนะครับคุณนาตาลีครับ you working in various country uh, mostly um, the customer looking for male or females
Well,
stop.
<clears throat> it, de- no, it depends on the country where you where you work. For example, I worked in Saudi Arabia and in Qatar, and it was a women's only hotel spa, and in Qatar a women's only day spa. In Qatar, I was in charge of forty-nine staff, and actually only four were male. Uh, those were two drivers and two security. They were outside, but the people inside, they're all female, because that is the rule of a Muslim country. Personally, I don't think that um, you're male yourself and you're doing an excellent job. Personally, I think that um, a spa or a wellness uh, company should hire the person who's most suitable to fulfill that job, whether it's male or female. However, um, I think women in certain aspects, they are, I think they can better understand a woman. If you work like in, in Muslim countries where I have worked, then there is a demand. They would not hire a male uh, spa director or spa manager because you have to be inside with all the females. But if it's a Western country or Asian or wherever, I think they should hire the best person for that particular job. Uh, sometimes it's a female because uh, sometimes it's male, but at the moment, I think male grooming is very upcoming in the market. So Personally, I, I don't have, uh, I'm not biased.
โอเค คุณนาตาลีก็ชี้แจงออกมาค่อนข้างจะเป็นแนวทางเดียวกับทางคุณอภิดีนะครับว่าทางตัวสปาเองเนี่ยก็ต้องเลือกพนักงานที่เหมาะสมที่สุดกับธุรกิจของเขา ในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยมีข้อจำกัดทางด้านการดำเนินธุรกิจนะครับ ในตะวันออกกลางเขาจะแบ่งพื้นที่สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยกฎหมายท้องถิ่น หรือวัฒนธรรมเขาจะเป็นตัวกำหนดเองว่าเขาจะเลือกพนักงานเป็นเพศไหนนะครับ แต่บางบางท้องที่ที่เขาอะลุ่มอล่วยอย่างดูไบเนี่ยคุณอาจจะเห็นมีพนักงานทั้งสองเพศอยู่เลยนะครับ ตอนที่ผมไปดูไบเนี่ยเขาโดยกฎหมายของพวกอาหรับนะครับ ผู้หญิงต้องนวดผู้หญิง ผู้ชายต้องนวดผู้ชาย แต่บางครั้งเนี่ยเขาอะลุ่มอล่วยให้ ถ้าว่าแขกทั้งคู่เนี่ยมาเป็น couple เป็นสามีภรรยานะครับ อาจจะเป็น therapist ผู้หญิงสองคนนวดได้ เพราะว่ามันมีพยานและสิ่งแวดล้อมอยู่นะครับ เพราะว่าภรรยาเขาก็อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งทางตะวันออกกลางเนี่ยค่อนค่อนข้างจะเคร่งครัดทางด้านเรื่องนี้อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าใครสนใจในแวดวงของสปาและก็ beauty เนี่ยคนนั้นเขาต้องศึกษานิดนึงนะครับว่าท้องตลาดต้องการบุคลากรแบบไหนนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยด้วยทางวัฒนธรรมของผมเอง เขาจะมี philosophy อยู่นะครับในการคัดเลือกคน หนึ่งเวลาเราประกาศรับสมัคร เราจะมี qualification ว่าคุณต้องจบอะไรยังไงบ้างทำอะไรเป็นบ้างนะครับ ส่วนที่สอง philosophy ของเราเนี่ยจะมองคนอยู่ที่บุคลิกลักษณะอยู่ ห้า อย่างนะครับ five characteristics นะครับ มันจะมีเรื่อง หนึ่ง stylish จะต้องแต่งตัวเป็นนะครับ สอง creative มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ สาม dynamic นะครับ จะต้องคล่องแคล่ว เพราะว่าธุรกิจปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วนะครับ สี่ playful ต้องขี้เล่นนะครับ เพราะว่าลูกค้าเดี๋ยวนี้คนพวก generation Y generation Z นะครับ เขาค่อนข้างที่จะมีความเป็นกันเองมากขึ้นนะครับ traditional luxury อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับกลุ่มตลาดคนรุ่นใหม่เขาต้องการความเป็นกันเองมากขึ้นนะครับ และอีกอันหนึ่งก็ sociable ช่างพูดช่างคุย อันนี้ผมมองว่าสำคัญมากเลย โดยเฉพาะธุรกิจที่พึ่งพากับ retail นะครับ หลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยได้ retail ไม่ได้ เพราะว่า หนึ่ง ตัว personality ของพนักงานเองเนี่ยไม่ได้ช่างพูดช่างคุยหรือไม่กล้า โดยเฉพาะ therapist รุ่นเก่า ๆ นะครับเขาจะไม่ค่อยช่างพูดช่างคุย เราต้องปลูกฝังวัฒนธรรมตรงนี้ให้เขา แล้วผมเชื่อว่าการขายพวก retail หรือว่าทรีทเมนต์ทำได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมต้องอาจจะต้องฝากทางด้านอาจารย์นะครับ ในฐานะนักวิชาการแล้วก็อยู่ในแวดวงการศึกษาว่าถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกับนักศึกษาก็ต้องให้เขาเริ่มเพาะบ่มตัวเองกับเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เลงต้องบอกเลยว่าแม้แต่ว่าเราสอนด้านของโภชนาการ nutrition แต่ว่าเพิ่งปีนักศึกษาปีสามเนี่ยสัมภาษณ์ สี่สิบ คน เกินกว่า ยี่สิบ กว่าคนประมาณ สามสิบ กว่าคนอยากทำธุรกิจสปา นี่นี่เรื่องจริงเลยนะคะ อยากทำเรื่องของอาหารในสปาในโรงแรมในอะไรอย่างเงี้ยทั้งหลาย เพราะเขาคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ medical hub มากขึ้น หนึ่งในนั้นคือธุรกิจสปา อาหารเนี่ยเป็นตัวหนึ่งคือยังไงคนเราก็ต้องกิน เพราะฉะนั้นร่างกายคุณไปออกกำลังกาย คุณมาสปายังไงก็ตามอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนสิ่งคีย์สำคัญเลยที่คุณนำเข้าไปสู่ร่างกายคุณคุณจะไปออกกำลังกาย คุณจะไปนวดยังไง แต่ถ้าคุณเริ่มเข้าตั้งแต่แรกอ่ะคุณไม่ได้เหมือนใส่ใจตรงเนี้ยมันปัญหาทั้งหลายมันก็จะตามมาขึ้นเหมือนกันนะคะไปนวดทุกอย่างที่ดี แต่ถ้าคุณยังกินอาหารที่ไม่ดีมันก็ไม่ช่วย เพราะฉะนั้นหลายคนเด็กรุ่นใหม่เนี่ยสนใจด้านนี้นะคะ อย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องของผู้ชายกับผู้หญิง ต้องบอกเลยว่าบางทีคนจะคิดว่ามาสนใจด้านสุขภาพด้านอาหารเนี่ยจะเป็นแต่ผู้หญิงไม่ใช่เลย นักศึกษาตอนนี้ครึ่งครึ่งทั้งชายและหญิง แล้วก็กลุ่มของ guest speaker ที่เวลา conference ต่างๆ ทั่วประเทศที่เก่งๆทั้งหลายอะค่ะ ผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำทางด้านของ nutrition เนี่ยเอง แสดงให้เห็นถึงเทรนด์นะคะว่าผู้ชายเนี่ยใส่ใจด้านสุขภาพแล้วพอใส่ใจและศึกษาแล้วลงลึกมากกว่าผู้หญิงด้วยบางครั้งอะค่ะ
อ๋อครับก็นานาทัศนะนะครับอย่างที่บอกนะครับทีนี้ก็สำหรับทุกท่านที่จะมองหาพนักงานนะครับก็อย่างที่บอกว่าวิทยากรแต่ละท่านแนะนำว่าให้กลับไปดูก่อนว่าองค์กรคุณต้องการคนที่มีบุคลิกลักษณะแบบไหนแล้วค่อยเลือกตาม process นั้นๆนะครับอย่าพยายามปิดกั้นเพราะคุณอาจจะเจอเพชรมาวางอยู่ด้านหน้าแล้วแต่คุณไม่รู้นะครับก็ให้โอกาสทุกคนอย่างเท่าเทียมกันทีนี้อีกหนึ่งคำถามนะครับถ้าเกิดว่ามีผู้สมัครเนี่ยชายหญิงเลยนะครับคุณสมบัติเหมือนกันเป๊ะน่าสนใจเป๊ะคุณจะเลือกใครเริ่มจากคุณอภิดีก่อน
ชายหญิงมีมีโควต้าให้กี่ตำแหน่งคะ
ครับ มีตำแหน่งเดียวครับมีตำแหน่งเดียว
คุณสมบัติเหมือนกันเป๊ะ
ครับ
หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ
เป๊ะเลย
โอเคทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะมองต่อไปก็คือการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมงานนะคะถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของที่ดีวาน่าเนี่ยเราจะให้มา trial นะคะการ trial คือการที่เปิดโอกาสให้พนักงานได้ลอง integrate ตัวเองเข้ากับสังคมการทำงานลองดูซิว่า attitude เขาเวลาที่เขาอยู่กับเพื่อนร่วมงานแล้วเขาเป็นยังไงจากนั้นค่อยประเมินค่ะเราก็จะได้คุณสมบัติของน้องที่เหมาะกับองค์กรเราจริงๆอันนี้เป็นเทคนิคของทางดีวาน่านะคะ
อ่าโอเคครับคุณนาตาลีครับ if you have a chance um, for one candidate to working with you, both of them have a same qualification, the age, everything, the knowledge, technique, skill. The difference is about the gender. How you gonna um, choose which one gonna work with you?
So you say, you say they have exactly the same qualification?
Yes, yes. Just about gender.
Well, it depends on the circumstance and the country that I, uh, I would think I choose the person that will fit best in the team. So I have to know the other team members, and then I will choose male or female. But it doesn't matter to me the gender of the, the person.
โอเค ทางคุณนาตาลีเขาก็บอกว่าก็ต้องดูว่าเขาทำงานร่วมกับทีมไหมเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมทำอยู่เลยนะครับ ทุกวันนี้เวลาผมมีพนักงานที่เป็น temporary คนที่เป็นพนักงานชั่วคราวอยู่นะครับ กับพนักงานประจำเวลาผมจะโปรโมทพนักงานชั่วคราวเป็นพนักงานประจำเนี่ยผมให้ทีมเขาโหวตด้วย ว่าเขาอยากทำงานกับใครมากกว่า ตรงนี้จะไม่เป็นเรื่องของเพศแล้วครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวของพนักงานคนนั้นเนี่ยเขาทำงานร่วมกับทีมได้ดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งจากการประเมินผลครั้งล่าสุดเนี่ยอยากตัวอย่างนะครับ พนักงานผู้หญิงทำงานดีมาก ดีมากทุกอย่างนะครับ กับพนักงานผู้ชายเนี่ย performance เขาไม่ค่อยดี แต่เพื่อนร่วมทีมรักมาก ลูกค้ารักมาก weight score ออกมาปุ๊บ ผู้ชายได้ทำงานครับ ก็ต้องอยู่กับทีมด้วยเหมือนกันนะครับ ในฐานะของผู้บริหารองค์กรนะครับ เราอาจจะต้องกลับไปถามผู้ร่วมงานของเราว่าเขาอยากจะทำงานกับใครมากกว่ากันนะครับ เพราะบางทีคนที่เก่งจริง ๆ นั้น อาจจะไม่ทำงานได้ดีกับคนที่อยู่ในทีมเราก็เป็นได้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรทั้ง สาม ท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับความตั้งใจนะครับ แล้วก็สนใจในหัวข้อในการสนทนาครั้งนี้ หวังว่ามันคงเป็นประโยชน์กับทุกท่าน และกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือธุรกิจของคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง สี่ ท่านค่ะ และขอเรียนเชิญทั้ง สี่ ท่านนะคะ คงได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับไอเดียต่างๆ มากมายจากผู้เชี่ยวชาญค่ะที่มาให้ข้อเท็จจริงค่ะว่าสปาควรคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง ทั้งเรื่องความปลอดภัยนะคะ ความสะอาดถูกหลักอนามัย และที่สำคัญค่ะการเลือกใช้บริการสปานั้นนะคะ ก็ควรคำนึงถึงลูกค้าหรือว่าผู้ให้บริการนั้นเป็นสำคัญนะคะ และที่สำคัญค่ะเราจะได้เห็นนะคะว่าในปัจจุบันนั้นนะคะผู้คนหันมาให้ความสนใจแล้วก็ได้รับความนิยมเกี่ยวกับเรื่องของสปามากมายเลย เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้คงอยากที่จะไปใช้บริการสปากันแล้ว อย่าลืมค่ะติดตามกันได้นะคะสำหรับตอนต่อไปเราจะพาไปเจาะลึกเรื่องไหน หรือว่าจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปรับทราบข้อมูลที่มีประโยชน์อะไรกันบ้าง ต้องติดตามกันให้ได้ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่